สวัสดีครับ ผมดุลพัฒดลจากร้านผ้าม่าน Dreamhouse นะครับ ทุกวันนี้ผู้คนให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของการออกกำลังกายรวมถึงสินค้าที่จะต้องดีต่อสุขภาพครับหนึ่งในนั้นคือผ้าม่านเพื่อสุขภาพครับผม โดยที่ดูนนำมาโชว์เนี่ยจะเป็นผ้าม่านที่สามารถป้องกันไรฝุ่นได้ หรือเรียกกันว่าผ้าม่านกันไรฝุ่นครับผม ต้องเท้าความกันก่อนว่าไรฝุ่นเนี่ยคืออะไร ไรฝุ่นเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ที่มักจะสะสมอยู่ภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นที่นอน โซฟา รวมถึงผ้าม่านครับผม ซึ่งไรฝุ่นตัวเนี้ยเขาจะเข้าไปใช้ชีวิตอยู่และปล่อยสารตัวหนึ่งออกมา ซึ่งมันเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ หรือเป็นสารที่กระตุ้นโรคภูมิแพ้นั่นเองครับผมจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ได้มีการทำความสะอาด
Gets kick.
เช่นที่นอนที่ไม่ได้ซักมานานผ้าม่านที่ไม่มีการซักเลยเนี่ยเราถึงรู้สึกไอจามครับผม ซึ่งผลเสียของตัวไรฝุ่นเนี่ยเขาจะปล่อยสารก่อภูมิแพ้มาทำให้จะกระตุ้นโรคภูมิแพ้ ต่อให้เราจะทานยาแก้แพ้มักจะไม่หายขาดครับผม ทีนี้ผ้าม่านกันไรฝุ่นคืออะไร ผ้าม่านกันไรฝุ่นเป็นผ้าม่านที่มีการออกแบบและผลิต โดยที่นำเทคโนโลยีการป้องกันไรฝุ่นเนี่ยเข้ามาใช้กับการผลิตผ้าม่าน โดยผ้าม่านกันไรฝุ่นจะมีการเคลือบสารตัวหนึ่งซึ่งสารตัวนี้จะทำให้ตัวไรฝุ่นไม่สามารถเข้าไปใช้ชีวิตและเข้าไปสะสมอยู่ในตัวเนื้อผ้าได้ครับผม สามารถที่จะป้องกันการสะสมของไรฝุ่นได้มากถึง 99% ครับผม ทีนี้ผ้าม่านกันไรฝุ่นเนี่ยเหมาะกับใครผ้าม่านกันไรฝุ่นจริงๆเหมาะสำหรับทุกคนครับผมที่ต้องการลดความเสี่ยงในการเกิดภูมิแพ้ แต่จะค่อนข้างจำเป็นกับลูกค้าที่อาจจะมีอาการภูมิแพ้รุนแรง หรือห้องที่เราใช้ชีวิตอยู่นานๆ เช่นห้องนอน รวมถึงเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันโรคภูมิแพ้ที่สามารถเกิดได้ง่ายในเด็กและผู้สูงอายุครับผมสำหรับผ้าม่านกันไรฝุ่นที่ทางร้าน Dreamhouse เป็นตัวแทนจำหน่ายหลักๆจะมี 3 แบรนด์นะครับผมโดยตัวเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นแบรนด์ Decor Art ราคาจะอยู่ที่ 320 บาทต่อหลาเท่านั้นเองครับผมถ้าเป็นตัวที่ 2 ก็จะเป็นของแบรนด์นิทัศน์เทสเลครับตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 590 บาท ตัวนี้จะได้รับมอก.ผ้าป้องกันสารก่อภูมิแพ้และไรฝุ่นครับผมและก็ตัวสุดท้ายเลยเป็นตัวท็อปก็จะเป็นแบรนด์ VC Fabric ครับผมซึ่งตัวนี้เขามีเทคโนโลยี Allergy Care ในการป้องกันไรฝุ่นได้ถึง 99.99% นะครับผมสำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องผ้าม่านกันไรฝุ่นหรือการติดตั้งผ้าม่านภายในบ้าน สามารถทักเข้ามาติดต่อพวกเราได้ที่ www.dreamhousebt.net ครับหรือจะแอดไลน์มาได้ครับผมที่ @dreamhouseth นะครับผมมีแอดด้วยนะครับหรือโทรเข้ามาปรึกษาเราได้โดยตรงเลยที่เบอร์ 0659989264 เรามีบริการวัดขนาดและประเมินหน้างานให้ฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมสินค้าของเรามีรับประกันให้ 2 ปี บริการหลังการขายฟรีให้ 10 ปีนะครับผมถ้าใครสนใจสามารถทักเข้ามาปรึกษาเราได้เลยนะครับวันนี้ดูขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ